คนไหนมีปัญหาหนังตาเปลือกตาตกเยอะๆพอเราดึงขึ้นไปเสร็จปุ๊บตรงนี้ค่ะเราก็ใช้นิ้วชี้เรานะคะสันตรงสันนิ้วชี้เนี่ยค่ะสันตรงเนี้ยของนิ้วชี้นะคะ ดันขึ้นแล้วก็นิ้วโป้งเราเนี่ยวางบนศีรษะบนบริเวณหน้าผากนี้ นะคะนิ้วโป้งเราก็ เอาดันไว้ค่ะมันจะได้มีแรงดึงขึ้นเห็นไหมคะมันจะได้นิ้วชี้เรามันจะลงมาพอดีเลยนะคะเวลาเราดึงขึ้นนะคะให้เราดึง เราก็มาที่คิ้วนะคะมาที่คิ้วเลยถึง10ครั้งนะคะ พอครบ5 ถึง 10 ครั้งเสร็จแล้วเราก็ใช้ตรงบริเวณอุ้มมือคือตรงกลางของอุ้มมือเลยค่ะดันขึ้นไปจากใต้คิ้วเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะตรงหัวคิ้วเลยนะทำไมถึงให้ต้องให้ดันตรงใต้หัวคิ้วรู้ไหมคะเพราะแสดงสีหน้าเนี่ยตรงเราจะขมวดคิ้วโดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างบางคนเนี่ยว่าเพ่งโทรศัพท์มือถือนานๆมันจะทำให้เกิดการขมวดคิ้วโดยที่เราไม่รู้ตัวตรงเนี้ยมันจะเป็นปมมันจะเป็นเส้นนะคะเป็นร่องลึกเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ตรงบริเวณ อุ้มมือเราเลยค่ะดันเพื่อคลายกล้ามเนื้อขึ้นแบบนี้ค่ะมันจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อบริเวณหัวคิ้วที่มันเกร็งอะค่ะที่มันแข็งเกร็งเนี่ยมันอ่อนตัวลงมันคลายตัวลงนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าครีมมันแห้งอะทาครีมลงไปค่ะใช้อุ้มมือคือตรงกลางตรงนี้ค่ะทาลงไปตรงอุ้มมือแบบนี้แล้วเราวางลงไปใต้หัวคิ้วนะคะคือจุดนี้นะคะ คลายกล้ามเนื้อค่ะแล้วดันขึ้นแบบนี้ ซ้ายไปขวาตามก็ขยับออกซ้ายไปขวาตามหางตาขยับไปจนถึงขมับ นับเป็น1รอบให้เราทำทั้งหมด5รอบเอาอุ้มมือวางใต้คิ้ว